ปล่อยเธอนะคุณกอดเธอทำไมอ่ะไม่รู้ได้ไงว่าเธอเป็นศัตรูของเราอ่ะเธอทำชีวิตเราพังนะเธอทรมานเรามากแค่ไหนไม่รู้ได้ไงเธอกอดคุณเพราะเธอหวังร้ายกับคุณนะคะ ฉันรู้นะเธอคิดจะหลอกคุณให้ตายใจนะ
เออ
นี่พี่ไม่เป็นไรนะทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมอะ
พี่ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าบอกพี่มาหน่อยเธอรู้ได้ยังไงพวกเราอยู่ที่นี่ พี่ไม่ได้บอกเธอเกี่ยวกับที่นี่เลยนะ
คือมีคนพูดกันในงานแล้วฉันได้ยินพอดีแล้วตอนที่ฉันได้ยินก็เห็นรถพี่กำลังออกจากงานฉันก็เลยขับตามรถพี่มานะเพราะว่าฉันน่ะรู้สึก
โอเค ทีนี้ปัญหาคงจะมากกว่าเดิมแล้วเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ปะ
เดี๋ยวก่อนฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าฉันน่ะจะได้เงินของพระเจ้ากลับคืนมาฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
นี่เธอจะบ้าหรือไงตอนนี้เงินอยู่กับพวกโจรนู่นแล้ว
จะอยู่กับใครตอนนี้ก็ช่างนะแต่เงินต้องเป็นของพระเจ้า
ถ้าเธออยากตายงั้นก็เชิญเลยแต่เราไม่ขอตายกับเธอแน่นอนเราไปก่อนละ
พี่พูดถูกนะถ้าเธออยากตายก็ให้เธอตายไปเราไปเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวก่อน พี่ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ เงินจะไม่เป็นอะไรแน่นอนครับพี่พอเราออกจากที่นี่เราจะแจ้งตำรวจทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยพี่อย่าเสี่ยงชีวิตเลยออกไปจากที่นี่เถอะ
ปูรับพี่ไม่เชื่อใจพวกตำรวจนะ
ตำรวจจะจัดการเรื่องนี้เองค่ะพี่พี่ไปเถอะค่ะ
แต่ว่าบุญ
ไปเธอเงินไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่า
เดี๋ยวก่อน จะรีบร้อนไปไหนกันรอก่อนสิคุณเป็นแขกของเราให้เราได้ต้อนรับพวกคุณก่อนได้ไหม
คนของเขาอยู่ที่นี่แล้วพี่รัฐอยู่ไหนนะตอนนี้
นำดูคาซิมพวกนายอยู่ไหนมานี่สิโว้ย
นี่ผู้นายได้เงินไปแล้วปล่อยเราไปเถอะนะ เธอมีเครื่องเพชรราคาแพงต่างหูชุดสารีเราจะให้เงินเพิ่มอีกแต่ว่าปล่อยพวกเราไปเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนฉันจะปล่อยพวกแกไปได้ยังไง ในเมื่อพวกแกเห็นหน้าพวกฉันแล้ว ถ้าพวกแกนี้ไม่ได้พวกแกจะแจ้งตำรวจเลิกคิดได้เลย
โอ้ เธอ
นี่ นึกว่าดาราหนังนี่ไงแผนการพี่นี่ไม่ได้เรื่องเลยทำอะไรลงไปฮะตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดแล้ว
ที่แผนไม่เป็นไปตามแผนก็เพราะเธอนั่นแหละเธอชอบคิดเองตอนระหว่างดำเนินการไงเล่าปะโถเอ้ย
เราไม่ได้คิดอะไรสักอย่างคราวนี้พี่คิดเองต่างหากเลยอย่ามาโทษพวกเราแบบนี้อย่ามาโทษแบบไม่มีเหตุผลเลยโอเคไหม
ฉันจะโทษเธอนี่แหละฉันจะถูกจับได้แน่แล้วถ้าฉันถูกจับได้นะ
พี่ก็น่าจะคิดให้รอบคอบก่อน
เดี๋ยวก่อนฉันจะบอกอะไรให้ฉันเนี่ยร็อกสตาร์นะ เฮ้ยโอ้โหแพนด้าบินได้ โอ้ยไปเร็ว
เฮ้ยจับพวกมัน
ไปเร็วไป
โอ้ปู่รับระวัง แม่ ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหล
บุญบุญลูกอยู่ไหนน่ะ
แม่หนูกำลังวิ่งหนีอยู่นะคะ
วิ่งเหรอ บุญบุญบอกแม่มาดีๆนะแม่ไม่เข้าใจ
คือแม่คะคือมีคนกำลังไล่ล่าเรานะคะ
ลูกอยู่ไหนน่ะ ทำไมออกไปจากงานพวกมันเป็นใครกัน
แม่ค่อยถามทีหลังดีกว่านะคะคือแม่ช่วยมาที่นี่พร้อมกับตำรวจทีได้ไหม
ตำรวจเหรอจะให้แม่บอกอะไรกับตำรวจล่ะลูกอยู่ไหนลองถามคนแถวนั้นดูว่าที่นั่นน่ะคือที่ไหนกัน
ขอโทษนะคะที่นี่ที่ไหนล่ะคะ
ถนนทางด่วนไปพูดที่นี่ชื่อคาลิปะฮัดดี
แม่ได้ยินไหมคะ
ได้โอเคแม่จะส่งตำรวจไปนะแม่จะไปพร้อมกับตำรวจด้วยลูกดูแลตัวเองด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะทำงานต่อเถอะค่ะ
บาย บาย
โอเค
เขาถ้าจะบ้า
นี่วิ่งบุญบุญ
มานี่มาเร็ว นี่เป็นโอกาสดีแล้วที่สถานการณ์วุ่นวายพี่จะทำอย่างนี้พี่จะเอาเงินใส่รถแล้วก็จะหนีไปจากที่นี่เลยจับตาดูปุรับให้ดีเขาจะได้ไม่สนใจพี่นะ
ทำไมเราต้องวิ่งหนีด้วยล่ะ เราจะต้องวิ่งตามพวกเขาไปพร้อมๆกันพวกเขาจะได้ไม่สงสัยเรื่องที่เราเกาะกลุ่มกับพวกเขาเราต้องวิ่งมาเถอะนะธนุ
วิ่งเลยเร็วไปไปสิ